สวัสดีครับ หลายคนเชื่อว่าถ้าไม่กินเค็ม ไตต้องดี แต่ทำไมในชีวิตจริง งดเกลือแล้วไม่กินน้ำปลา ไม่แตะซีอิ๊วทำอาหารจืดสนิท สุดท้ายไตกลับเสื่อมกลายพันธุ์ต้องฟอกไต วันนี้เราจะมาไขความจริงที่หมอโรคไตหลายท่านเตือนไว้ว่า ไตไม่ได้พังเพราะเกลืออย่างเดียวครับ มาดูเกี่ยวกับความเชื่อผิดๆที่เข้าใจผิดของคนไทยว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูกันครับ การงดเกลือไตจะไม่เสื่อม และการกินจืดจัด สามารถป้องกันการฟอกไตได้ครับ โซเดียมศูนย์จะดีต่อใจทุกคน แล้วเราก็มาดูความจริงกันครับ เกี่ยวกับไตพังได้แม้ไม่ได้กินเกลือเลย เพราะไตเสียจากหลายปัจจัย มีคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ครับ กลไกการทำงานของไตกับโซเดียมแบบเข้าใจง่าย ๆ โดยนายแพทย์สุเมธ วัฒนสิริชัยกุล ท่านเป็นแพทย์อายุรกรรมโรคไต ท่านอธิบายไว้ว่า ไตต้องทำอะไรกับเกลือ ทุกคนคงสงสัยคำถามนี้ใช่ไหมครับ ผมจะแจ้งให้ฟังว่า ไตต้องใช้โซเดียมเพื่อ หนึ่ง ควบคุมความดัน สอง เพื่อรักษาความสมดุลของน้ำ และ สาม เพื่อส่งสัญญาณไปยังประสาทครับ แล้วก็คำถามตามมาอีกว่า แล้วถ้าโซเดียมต่ำเกินไปจะมีผลอย่างไรต่อร่างกายของเรา หนึ่ง ไตจะทำงานหนัก สอง ฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนผิดปกติ และ สาม เสี่ยงต่อไตเสื่อมแบบเงียบๆครับ มาดูหัวข้อใหญ่ๆของวันนี้กันครับ เรื่องงดเกลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่าดีต่อไตเสมอไปครับ แต่สามารถทำให้ไตพังได้ครับ มีหลายสาเหตุที่เกี่ยวโยงกันจนทำให้ไตพังได้ มาจาก หนึ่ง โปรตีนสูงเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่น โปรตีนจากไข่ขาว โปรตีนจากอกไก่ โปรตีนจากเวย์ และอาหารคลีน เพราะไตต้องกรองของเสียจากโปรตีน จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ไตล้าและเรื้อรังครับ หากพูดถึงโรคไต หลายคนคงคิดว่าเพราะทานเค็มมากเกินไป แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เพราะอาหารรสเค็มเท่านั้นครับ ที่เป็นสาเหตุของโรคไต ลองมาดูกันดีกว่าครับ ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่อาจทำร้ายไตของเราได้ พฤติกรรมที่ทำร้ายไตทั้งที่ไม่ได้กินเค็มคือ หนึ่ง ทานอาหารรสจัด ไม่ใช่แค่รสเค็มจัด จะรวมไปถึงอาหารหวานจัด เผ็ดจัด หรือแม้กระทั่งมันจัด อาหารรสจัดทำให้ไตทำงานหนักขึ้น จึงมีส่วนทำให้เป็นโรคไตได้ เช่น อาหารรสเค็ม สอง ไม่ออกกำลังกาย การไม่ออกกำลังกายเป็นสาเหตุของหลาย ๆ โรคได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ไขมันพอกตับ เส้นเลือดอุดตัน โรคหัวใจ และอื่น ๆ รวมไปถึงโรคไตด้วยเช่นกันครับ สาม ดื่มน้ำน้อยหรือมากเกินไป การดื่มน้ำน้อยเป็นสาเหตุของหลาย ๆ โรคเช่นกันครับ รวมไปถึงโรคไตด้วย เพราะไตจะไปฟอกของเสียในร่างกาย และต้องใช้น้ำเป็นตัวนำพาไปสู่การกรองของไต จนกลายเป็นปัสสาวะครับ สี่ ทำงานหนักเกินไป เชื่อหรือไม่ว่าการทำงานหนักก็เป็นสาเหตุของโรคไตโดยเช่นกัน เพราะเมื่อร่างกายขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ อวัยวะภายในร่างกายก็จะไม่ได้รับการฟื้นฟูและซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกัน ในเมื่ออวัยวะที่คอยฟอกของเสียในร่างกายอย่างไต ไม่ได้หยุดทำงาน ก็อาจทำให้ไตเสื่อมสภาพลงได้ง่ายครับ ห้า ความเครียด ความเครียดมักจะมาพร้อมกับการทำงานหนัก หากเครียดมากๆ ร่างกายก็จะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้เมื่อเราเครียด เราจะหายใจเอาออกซิเจนเข้าร่างกายเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ไม่เต็มที่ และไตก็เป็นอวัยวะที่ได้รับผลกระทบจากความเครียดด้วยเช่นกันครับ หก ทานอาหารสำเร็จรูป แม้ว่าคุณอาจจะบอกว่าไม่ใช่คนทานเค็ม แต่หากคุณใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แฮม เบคอน ไส้กรอก ลูกชิ้น ข้าวกล่องในร้านสะดวกซื้อ และอาหารกระป๋องต่างๆ เช่น ผักกาดดอง ปลากระป๋อง หรือแม้แต่ไข่เค็มที่เป็นลูกๆ แม้กระทั่งน้ำอัดลมที่มีโซดา เครื่องดื่มชูกำลัง และน้ำหวานชานมไข่มุก และเครื่องดื่มบางประเภท หรือแม้กระทั่งเวลาปรุงอาหารก็ใส่เครื่องปรุงรส เช่น น้ำปลา เกลือ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำจิ้มสุกี้ และน้ำจิ้มสารพัดชนิดครับ คุณก็จะได้รับโซเดียมเข้าไปในร่างกายในปริมาณสูงโดยที่คุณไม่รู้ตัว ดังนั้นจึงควรให้ทานน้อยลงครับ เจ็ด ความดันโลหิตสูง หากใครมีอาการความดันโลหิตสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งมีโอกาสที่จะเป็นโรคไตตามมาด้วย เพราะหากปล่อยให้เป็นความดันสูงไปเรื่อยๆ โดยไม่รีบปรึกษาแพทย์ ความดันโลหิตสูงนี้จะไปทำลายเส้นเลือดที่ไต ทำให้ไตถูกทำลาย หรือเรียกว่าเป็นไตวายชั่วคราวครับ แปด โรคนิ่ว เก้า ยาแก้ปวดและยาสมุนไพร เช่น เอนเซส และยาชุด และสมุนไพรไม่ทราบแหล่งผลิตครับ สิบ การอดอาหารหรือเรียกว่า ไอ เอฟ แบบไม่เหมาะกับไต เพราะจะทำให้ของเสียในร่างกายเราเข้มข้นขึ้นครับ และเพิ่มภาระให้ไตทำงานหนักมากขึ้น สิบเอ็ด เกี่ยวกับทางพันธุกรรมและอายุ ไตเสื่อมตามวัย แต่ถ้าเร่งโดยพันธุกรรมก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคไตมากขึ้นครับ
มาดูมุมมองของนักโภชนาการกันครับ โดยรองศาสตราจารย์ดรสุภาวดี รัตนโภชนากุล นักกำหนดอาหารวิชาชีพ ได้อธิบายไว้ว่า ให้ยึดหลักการกินที่ถูกกับไตจะดีกว่าครับ คือไม่ใช่งดเกลือ แต่ให้จำกัดเกลืออย่างเหมาะสมครับ แนะนำให้ทานเกลือหรือโซเดียม หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวันครับ และให้ทานโปรตีนให้พอเหมาะกับระยะใดครับ ให้จำไว้เสมอว่าอาหารจืดๆเท่ากับอาหารไตครับ มาดูตัวอย่างเคสจริงคือมีคุณยายสี เป็นคนไข้กินจืดมา สิบ ปี แต่ตรวจร่างกายผลออกมาว่าคุณยายสีไตเสื่อม ตรวจพบกินโปรตีนเกินความต้องการของร่างกายครับ แถมยังดื่มน้ำน้อยอีกต่างหาก เพราะคุณหมอปรับอาหารให้ทำให้ไตของคุณยายสีทรงตัวไม่ต้องฟอกไตครับ อาการของผู้ป่วยโรคไตมาดูกันครับ มี หนึ่ง ปัสสาวะเป็นเลือด ปกติแล้วปัสสาวะจะมีสีเหลืองอ่อนจนถึงสีเหลืองเข้ม ขึ้นอยู่กับปริมาณการดื่มน้ำในขณะนั้น แต่ถ้าพบปัสสาวะมีเลือดปน อาจจะเกิดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ หรือเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะครับ สอง ปัสสาวะเป็นฟอง เกิดจากการที่มีโปรตีนของไข่ขาวรั่วออกมาในปัสสาวะ ซึ่งแสดงถึงการทำงานของไตที่ผิดปกติ หรือเป็นอาการของโรคไตเรื้อรังได้ครับ สาม ปัสสาวะกลางคืนบ่อยกว่าปกติสำหรับผู้ที่มีไตมีความผิดปกติ เช่น โรคไตเรื้อรัง ไตจะไม่สามารถดูดน้ำกลับเก็บได้ปกติ จึงทำให้อาจจะมีปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ สี่ มีอาการบวมของหน้าและเท้า ห้า อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ขาดสมาธิ หก มีการตอดรสอาหารไม่ได้ เบื่ออาหาร คลื่นไส้ ทำให้บางรายน้ำหนักลด แต่บางรายอาจจะต้องตัวบวม ทำให้น้ำหนักขึ้นก็ได้ หากมีอาการดังกล่าว ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีครับ ผู้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตครับ หนึ่ง. มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดัน โรคเกาต์ นิ่วในไต โรคอ้วน เป็นต้นครับ สอง. มีมวลของไตลดลง สาม. คนในครอบครัวมีประวัติการเป็นไต และ สี่. คนอายุมากกว่า หกสิบ ปีครับ มาดูวิธีการรักษาของโรคไตกันครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง. รักษาตามอาการ เช่น การรับประทานยาและควบคุมความดันโลหิตให้เหมาะสม ลดพฤติกรรมความเสี่ยง เช่น การสูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงยาบางประเภทครับ สอง. รักษาด้วยวิธีการบำบัดทดแทนไต ใช้การรักษาผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง เพื่อช่วยขจัดของเสีย ทดแทนไตที่เสียไป สามารถทำได้ สาม วิธีดังนี้ครับ หนึ่ง. การฟอกเลือด เพื่อช่วยขจัดของเสียในเลือด ปรับสมดุลกรดด่าง และเกลือแร่ในเลือด โดยใช้ระยะเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อครั้ง เป็นเวลา สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ครับ สอง. การฟอกไตผ่านทางช่องท้อง อาศัยช่องท้องในการฟอกเลือด โดยจะฟอกวันละ สี่ รอบ สาม. การปลูกถ่ายไต โดยการนำไตจากผู้บริจาคใส่ให้ผู้รับรายครับ อาหารที่ผู้ป่วยโรคไตควรรับประทาน การดูแลสุขภาพไตให้แข็งแรง โดยเน้นการรับประทานอาหารเหล่านี้ครับ หนึ่ง. โปรตีนจากพวกไข่หรือเนื้อสัตว์ โดยควรรับประทานจำพวกปลา เนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมันหรือมีไขมันต่ำ มีปริมาณที่เหมาะสม สอง. เลือกใช้น้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันคาโนล่า หรือน้ำมันมะกอกแทนครับ สาม. รับประทานผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ เช่น แอปเปิล ชมพู่ แตงกวา เป็นต้นครับ สี่. ดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่เหมาะๆ ลดการกินน้ำหวานต่างๆ ห้า. ใช้วิธีการย่าง ต้ม อบ แทนการทอดครับ มาดูเกี่ยวกับเรื่องโรคไตกับสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรครับ เนื่องจากผู้ป่วยระยะแรกมักไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆเลยครับ จึงทำให้สูญเสียโอกาสสำคัญในการรักษาครับ แม้จะไม่กินเค็ม แต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นที่เสี่ยงต่อโรคไต ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัว พฤติกรรมการใช้ชีวิต หรือแม้แต่การรับประทานยาบางชนิดอย่างต่อเนื่อง การตรวจสุขภาพไตอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อป้องกันและรักษาได้ทันท่วงทีครับ สรุปได้ว่าไตพังไม่ได้พังเพราะเกลืออย่างเดียวครับ แต่พังเพราะความเข้าใจผิดสะสมมาหลายปี อย่ากลัวเกลือจนลืมดูแลทั้งระบบ เพราะการดูแลไตที่ดีที่สุดคือความพอดี ไม่ใช่การสุดโต่งครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ